มันมันมือแทะนี่ฮะหายใจขึ้นมื่อยฮะอ๋อหายกมือดีเนาะเออเมื่อวะก็ได้ไหมเอาเอาเอาเอไปดีกว่ากินหนาวนะนี่เนาะกินหนาวได้เนาะโอ้โเออหายกี่แอมตึมๆก็ได้เลยเอายันาะแล้วแล้วเนาดี๋ยวคุณคุ้มแล้วงจะได้นี่นะอารดรายตั้งก็ได้ประมาณสองมื้อสามมือ โดยกาบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพ่อๆกับปจิตอยู่ในช่วงสี่โมงเด้อเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ที่เพื่อนไอสิงเพื่อนมาเหนี่ก็ได้เนาะถือว่าเนาะอ่าสีมาบึงเนาะอ่าในเรื่องของทางอาณาการควบคุมครองน้ำเนาะยังโมเล่โมทัวอยู่บ่นี่ใช่เห็นถึงยังโมเล่อยู่หนิใช่ ยจยองกันแน่รยปลัง่อเยเบิงบิงบงงฮ็ดเฮ็ดอนนเอาสบายดีสบายดีเห็นไหม่งเห็นไหมเบานบงบิงบงิงสีน้เอาะให้่อสิงพลุงก่อนพี่เองเลยอ่าได้ได้เอาจากเม็ดนี่น่ะเท่ากล้วเทาบิดประมาณสองสองครึ่งม่นห่านเนาะ หมอดบะแมนอ้าวไหลไหลดับพื้นบอกว่าปอกที่สามนี่นคือว่ามันจะง่อยพี่นะมันยังอยู่อยู่ิ้มพี่เลยเหรอแสดงว่าแสดงว่าเอาอีกครึ่งนึงนี่เนาะข้าวข้าวสาดินต่นี่มาใส่มันก็เกิดหากได้หาชิปด้วยแมนบะฮอดบะหาชิปนี่หาชิปเซนนี่จิ๊บเลยคุณเอาแต่คุณเอาได้สองทอนนะอ๋อหช่องช่องต่อไปหน่อหนึ่งเออเอาเลื่อนรหนึ่งนะ โอ oh. ไล่ระดับมันพุ่งกับครื่องทอนบัดนี้เขามาไล่เฉลี่ยตัวนี้เด่นเฉลี่ยบนดินเขาชมพอหนาตัวนี้เขาชิปปับเทวกระพุ่นพื้นตลางขยิบออกบ่สิงแล้วเมย์บ่เป็นก็เชื่ว่าถามเรางดูเมย์ว่าสิงเมย์เป็นบ่คนนี่ก็ได้คุณมาฝากบ่สิงผมด้วเมย์เป็นบ่ mới biết lên đó là hàng hàng này đấy nhá, ô hô hàng chế quay, biết biết có nát nát sần sùng rồi đấy à tí, biết sần sùng rồi không? Kinh đấy nào thấy được ngày xem bài gì rồi rồi, được thầy bá sinh phân trách can con, quạt cái số làm quất đấy đấy, đặt này con, anh em mua ngành anh thì quay đấy quay bơ đây nè, quay để bị lốm còm của nó, thấy hết nơi điều đấy, nó cái cha nó mình cái như thế, <laughs> thế hả? <laughs> <laughs> ตังอหมันเป็นหน่วยงานเขาเลดนี่นวาแต่ว่าตังผ้าเฮ็ดยเล้าอันนี้นะผ้าเราเฮ็ดนกบ่ากัว่าอะไไปผ้าเราเฮ็ดเอาสีเฮ็ดต้องต้มใกล้สุดแนไปแล้วเด้อก็สียังข่อยยังหมดจี่อยซอยเจ้าลายเจ้าจ่อยยังไม่ยังไม่ผู้เลยยังม่ผู้ ไปหาเฮ็ดมาแกงชยู่กักินเข้อใจอะไรปะมองยังไรเราแขไปจันกับคุณจิร่มาขวดเออคุณจิรมาขวดก็ดีใจอะไปะเฮ็ดสิเฮ็ดอะไรแบบนี่าเฮเฮ็ดเบื่อมเฮกันเนาะเอกว่าไอ้จิโรเนาะใช่เรื่ออเบื่อคนงานนิได้นองนี้าเร็ว่แต่นี่เรางเนาะที่นี่จะ้ามาหนันบุคลิกกัชาวนวกควันอะย้ะ คือแนววัตถ้่ของน่าจะคูณเอ็แนะวะฮานโค้ดเองยับยับบวก่ค้ดเองฮาน่ะชื่อกู้รวยคู้รยนี่แหละสุด้อดคนชบใส่ได้อยู่นะวะใส่ใส่โ่นนอนนอนมาบมีนี่แหละใส่ตามมีตามเกิดนะว่าไอ่เฮงมัน่ Any là ở thô này tony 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 có tony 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 đấy tony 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 tâm của nó Nó tony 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 đấy ผู้ได้เขาก่อนเขาลังเขอะเขอะทั้ในกระดังมหาต่เขอะูอยูไในี่แหละมันหอมต้องใช้เวลาเพราะวัาคือว่าพวกคนที่ว่าเราพูดโดยพอดเอาไว้สองคนได้ห้อเออสงคนตนาเขาอันนั้นนี่แจ้งนี่โเลกันนั้นหนึ่งหดเลยพวกหนักักแพ้งึ้นกันในคุณอะไแล้วพันเหือน่เนาะ

ตัวนี้มันมันก้นพ่นต้นตกอันลายเนาะบ่อเชนอันมาคุดอันนี้เนาะคุดเชานี่นะลงคูดดึงห้าสิบซื้อคือเงินบุตรสิงบุต้องยากก็ได้ป่ะมันสีมันสียุบนะวะมันดีคุดมากเลยคูดแล้วบัดนี้บนทันได้เนาะมันบดถึงมือป่ะปลาเม่นพ่นทื่นใส่เต็มจะหล่อหนามบ่ลงทิเฮ้ยชะม้อยแนี่เนาะบนแล้วบนแลไรบัดน้ามันซึ้นม่องบดผัดคุ้มมันบเจืดอ่ะมันยังซันอยู่กับ บิ่งนี้ทุ่มนะทุ่งสีเจอดเนาะอ๋อนี่มันก่อนมันสีเจอดาทมันเคมีเห็ดอยู่เนาะมีตัวผาเจออน่วทางน้ำไหลเนาะ้ทางน้ำไหลผวกาเจอแล้วน้ำทางน้ำอเนาะน้ำทางน้ำซอแขงอะไรมันกดอยู่เลยปะมันทางน้ำใดนะดันยังูทางน้ำเขามน้ำมันทองมันทางเลยขนาด่นยู่กด้วย สามสี่ปีบุปผานามไรลงนึงตอนนี้ที่เดินกันตะกี้มันเป็นห้องที่ได้บ่อยกว่าบ่เดินเพียงเลยเหรอมันจริงเหรอไม่ใช่เดินเพียงป่ะอ๋อแสดงว่ามันเข่ามากแต่มันตต้งนีเซื่อเนาะเพราะว่าไม่หันล้วคอยบวท่านบุกเบิกมาแล้วคอยคอยตุยทางมาแบบนี้มันเลไล่ลงเดินเรือนนั่นไล่แห้งแล้วคอยเอาหลดเขามาเป่งมานนี้เกี่ยวลุงน้องนี้ไม่กับเฮาฮิตเฮาฮิตแต่มันเป็นนั่นเองดีขึ้นเนาะดีคึ้นอัวหน้าลงหันลาย Hoặc à là những cái tên lạnh và nó. Bunny, bunny, để này hoi, bunny, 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 มาสิจอยนี่ก็ฮงนอิ่ <S <S ่เลยไม่ยมไหมงบดอย้างในรุ่นนี้มันรุ่นแต่ข้าวลังผมได้มันจะมีมันก็ไม่นำมัยุ่วนี่ได้สมัยนี้มันเด็กปอมก็กอนได้ก็ตืยนเตยนก็เหี่ยวเด้หน่อยอี่งั นี่แต่แสดงงัดตาปูนั่นเราหางัดมันยังแอนไปเดี๋ยวชวนไงบ้างหัวเก็บไม่ในอันนี้แหละกับกับจกหัอเก็ดผักมันมันก็ออกลายเลยเวลาเชาวตบลงไปพูดหนึ่งมันมันเตะออกลายอย่างนี้มันเกลื่อนหืูแล้วก็แนวมันเนาะมันมันออกเลยเนาะหนักเนาะกับมันโตแข็งๆแล้วเอาทั้งแหลมมันจุบแล้วไงหัวมันมาเลยก้อนเป็นอย่างที่เนาะพอดีให้บรสิงพันลากเทสของเช่า มือ,อน,นีบกันบ่อสิงนั่นรู้ผมถ่าละลุยแล้วมือมันเป็นจุกทหารที่นี่นะก็เอาเี่ยนะจกทหารนั่นหันแล้วมาเป็นจกหันแล้วมาเป็นชวัดในด้านเป็นเป็นอันนาของโลหเนี่มจุกแต่เข้าพลั่งแบบแม่แปลกๆแบบเก็บเมี่ยนจุกก็ใส่มันจิบนี่ะ ก็วะมา,าดอกองนี่เราขุดให้มันเดนดม่เทา่าุดเลยงลงก่อ,อ,อกเองขุดลงก่อ,อ,อกเองสิเออขุดให้ก,อออก่อโอ้ราะว่ามันเป็นบานดองกว้าน,นี่แปดห้งองลงบนเดียตอออวต้องก่อเอาเนาะ ก็ไปซื้อเหมือนเดิดินจีโตมันมันแห่หันนะโตจะคืออะไรนะก็มันโตมันขดนี่ยเขาคลายตัางหาโอ้อันนั้นเหรออโตดำกี้ตั้งยังไปบอกมถอกอื่นมันก็มันก็บโดดใสได้นะมันใหม่เติอนเลยดิมันดำเนี่ยก็สลับกินแบบแบบให้มันอ่องน้ำหูเลยนะแบบนี้ขอบมันนี่ก็ชื่อหินนี่นี่แหละหินของเนี่ยมาเทอะไรอะไรทั้งทึ่มมันจะเอาดินใจคือให้มันซึมดิคือ

อยู่กรุงเทพเอาคุณลงได้ซ้ำหนึ่งครับไปคุณนนี่โมได้ได้บอก <Yeah. S 1> แล้วแล้วโรเอาปลอกลงแล้วก็ยอดลงออสิ oh. ยอดมันพูดมาแล้วก็ซ้อนขึ้นยอดลงพูดมาซ้อนขึ้ oh. นแทนบมได้น้ามันมาดิเดี๋ยวก็เอาไดโวมาจุ่มเนียนแบบย้อนถอลงแล้วมันมันดูนขึ้นมาเลยเอาออกห้องทางขามันสามสิบเสนสี่สิบเสนเห็นเห็นแล้วนะ oh. อุ่นเครื่องว่าก่อุ่นเครื่องกนวนมันนานห้อนเห็นเห็เห็นเห็นว่าสิงนอันน้เ้คุณเก่งีเห็นว่าวิงกินแบบเยมามือนกันล้อร่อยเห็นันนคือมาเป็นปุ่มเป็นงอนเหมนเป็ียนลงบูชาอนกัน ไลไล่ะเบจ้กูเสียเห็นหนจคจิ้มพี่ว่น้อยไปแด้บาทเงินได้บุญกลางแด้ไปได้บาทเลยมันเคยก็เห็ดไปเลยนี่ าหักไว้มาหักล็อกจริงนะทำไมก่อนทำไมก่อนมานั่งเรื่อยๆห่อนนะไม่เมื่อยไหมสิไม่ซิงเลยไม่เมื่อยเลยไม่ซิงเล้วเลยซับเลคืนี่ก็าจากเมื่อยกได้ไม่บอกไม่บอ กวงเลยกวงกลวงหาซีบเนาะหาซเนาะจงหาสมบมาชมพูได้ได้อันหนึ่งเนาะยังอีกอันหนึ่งเนาะมันมันกลายอันหนึ่งหรือไกลายเลยกลายได้หาซีบลงไปยืนประมาณนี้เนาะกลายได้เนาะไม่ว่าไงเขาประมาณเพียงเพียงคือนะเพียงบาร์เดียวเกือบพ่อหมดแช่วงเดียวเขาขี้แห่หมดเลยยังคิดเริ่มพอดีประมาณอยู่ในเม็ดเม็ดเม็ดเช้าไปเม็ดเช้าเม็ดเช้าหาประมาณนี้แหละพระมาณเท่าไรก็ได้เดีย พอที่สามเอิบาเกือบบได้จะพุทพอแหละมันอยู่ระดับเทิงและโอ้คันระดับดิงเทียงเอาแตคือทเทิงโตหดอย่าไม่ต้องุทใ่ไล่ให้ไล่ตามทอเลยเนาะเออมันันี่ยงเยเนาะเคยบ้านคณะยูสิโยดอคือคือเนี่ยเมืองจากการุดเสียงตัวนี้คือใช่ เจ้วันเราเคยคุดอื่นไหมบเจ้วจามนจกบอือเนี่ยเคยคุตบอ่อนมือคุตุบบ่แต <c oughs> ายอยูอ่ทิ้อไอยู่ยอยู่เาไ่ได้ป่าไปน <c oughs> ไบ่สนื่อเนะม,ม่คุไปหไปเนี่ยมาอยู่ใหม่คุำสงให้กลงไปอดินดันล่ซิว <c oughs> ชิอีกีเมันไม่เป็นคุมลงแลกอะจะง่ายขึ้นมันลงชหมดลง่ตัวนี้นะมันจะเป็นไมปแต่คนนี้บิดแล้วตัวดินแฮนั่นกวกวนอ่วะ่แช่ดินแฮเป็นดินรักกว่านี้เนาะดินากคนดันน้อยหางอ้อนหั่นิ่มแล้วิด้โอชิโมน่นมันได้ตัวนี้แน่นนี่ิดตัวใคระปูนี่ตัวเรืองเรืองเรืองเรื่องะเห็นว่นี่นะอ้นน้นอะ บุร oh, ีลิปโจกเลยโอ้ยบรีตเ๊งนึ๊งตึตึยงเียที่ดินมิชชั่นเนาะพี่เนาะที่มีดินทรายนี่เนาะแล้วก็ดินแฮดินดาดินดานเนาะลุงแบนลุงแบลุงไปบทีมายังได้ลุงลุงชอดพังนั่นแาบมันเจาะมันอดได้เลย่ได้แล้วเจาะเจาะนลยนี่มันมีนัฮนเปิดอะไรเงี้ยวะ มีเงอีก่ตนี้นำบ่ยังดันบ่แขงดันนั่นแหละน้ำเลยเนาะก็มีฟาดแน่เลยแต่ชาววิชาวฟันแน่นมกดำเงินไม่สีงนไม่สิตื้นเนาะงินไสิหอนไว้บบนั้นิมันไม่ได้ขึ้นือขึ้นในหนังเลยเนาะลงไปห่อได้เจออยู่เอาคุดสั่งไปที่น่ะมันบบมีนนั่นมันไดจากน้ำสั่งนที่เาแผ่ปีกแปดิ้แปด ลงไปนี่จนเอาผลไม้ไดปลูกลงนำลลง้ำพวกคนลงถ้ามาผลไม้นี่เป็นยังคือต้องใส่คนไรอ่ะมันซีนีนะมันระบายปกิเซนเนี่โอ้้นคือบนใต้ของยาลงนี่นยังมอดนะ้วยเออมันวิดเลยวิดชั้นมันสามซิเมตรคุน,นีกในบ้านห้วยล้วกคน้นผูบอ่อนั่ะไอ่องไปกัอากาศเอออากาศมันโบโบลุ่งเนี่ยคันใบไม่แล้วที่มันไกลเนาะ นี่จะปุ่มใบไม้ลงไปมัดติดแอวติดแอวไปลงกับไอ้ใจมันหันใจ่อนเมกี้โอ้ยน้ำไอ้ใจมันอึดได้พี่มากินน้ำใ่บ้านไหนมันนักกมีบางมันน้ำยู่มีบางทางเลยเก้าม้านี่ทางเลยเก้าสามาตหลเพราะรดี่วนีมือเล้ยวเลยมันอ่อนเลยเด้บ้านนอนับมันก็ตามยิ เรายกสิจุกอยาว่านบอกอยู่เชิงมันอ่อนกูซับีพ่อแหงเนยคอในใจ่ออ่อนเด้ผูบงนมันอ่อนเมาไปจิ๊เอามาเชนคู้มีแห้งหลายๆนะเอาคือกันแลมือขอยพงเนี่ยมือคุดแต่เดียวนึงกันเลยคือเดียวชนแต่ว่านี่ลาวแล้ว เบิกเบิกก่อนนี่ได้พาเบิกบ่วางสิลาฤกษ์ก่อนแล้วไปจ่ายงานได้หมื่นวัวขอเไดเห็นเนาะเป็นปุ่มไม้ไม้ไม้ลักะอจบเงินแล้วข้าวเดียวจุดไมาจนมื่นเด้อสิเด้อจะว่ากันได้เินไื่นเด้องานเขียนใบลาก่อนลาไปทางไหนเด้วไปน้ำไนได้ไปน้ำไหนได้ ชิรางานคือกันในสิ่งเรานอนมารับอีกไม่ไกลาะา้ไม่ไดลอุดกอีกแล้วชีหือชินคุดเพียวแล้วบาทนี้มาได้เนาะเ้ยบานี้อมื่อยเลยวเนาะเ่อยลวก็สิปเช มือไวจริงปวดแบบนั่นดิเป็นตาเถอะวะเาเป็นะไเอาเอเินกพอ่อปนแกงเมาหนาดคือบวกับเขาไปเอาอินเียวำนารูปแล้นั่งว่ากันลินี่นจ้ะ เอาไปเรื่งไปเนาะลุงเลือเติบเนาะวันนี้ชิยากเลยบานนี้สมบละเนาเขาดึกเขาละสแล้วนีอคู่ก็ได้ครับมาขังที่ข่อยสิไปเนาะเด้ยวขงทางตอนน่อ๋อนะ

Nè đi bà hang nó there. nè đi gì uh. oh, Bà bay quay phải nga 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 Mà nga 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 Mà nga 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 แห้งนักกลัวบ,บาดนี่ยอดีนี่คือมันโมกแค่เนาะอ๋อากินน้องเบงิ <c oughs> ้งด้วยน่ามันพูดๆเอลอยติ้เ ah, nah. <c oughs> อ้ยนั่นตัวไหนพุ้กๆวะหน้าระวังอ้อยกับมันอะไรขายดีเป่ามันกับคนละอยา่างคนละอยา่างที่คือมันเนาะแต่มันมีเงินราคารองหลับตีดใต้โต,นะาาตโ๊ะโอ้ พอแต่ว่าเขาจะขายใชได้โอ้มันนะนะเออคืออ้อยมันปลูกขาดถ้าเจ้าเห็ดกับบริษัทต,ต้องได้ขายหั่นเข่าหั่นขายกระบริษัทเลยแน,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 นี๋ยมองขายอีแล้นโน่โดดไตีคือว่าราคาเขาบง่งจำไดก็บจำเป็นต้องขายห<อ>ั่น,น,นเออมัน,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 นแบบได้ย่างเทียบยางนะความแต่ว่าเขาแบบบุคือย่านว่าบุมี่บน,ขา,นขายจังเช่นจังที่เนาะตลาดรองรับบุคคลก็ได้เพราะว่าเขาปลูกเพื่อผลโรงงานอ๋อ เดี๋ยวโอ้ปุ่งง่อยลายนี่ใส่ขายอยู่ใส่ดิเนึ่งโมเมนต์เนาะแต่มัดนี่แหละมันบอกมีตลาดรองรับทั้งหมดแต่เขาปิดชื่อนี่จริงเนาะมันกับไปซื้อแล้วมันลงทุนเอาแบบบอลได้เอาทุนเขานโอ้แบดอะไรนี่ฮะอะไรทุนไปอะไรไม่ทุนเขาโอ้ยแต่เขาเป็นนี้แต่เขาห้องบอลหลายอ่ทั้งหมดเป็นนี่ร้อยล้านเขาบอกจ้ามีเงินใช้บอกคันโบมีแหละเสนอทั้งบริษัทบริษัทให้ให้ใช้เงินอีกมินนี่ก็เยอะ เอามาตื้อมาอีกยันเจะหนีโบลายอย่างไรหนีที่จะให้หาคนเป็นหนีวะเออเขาก็ไม่ชาวล้านทำทีาเขาลากอยู่ไรดิบัดเขามาขายอ้อยบโบรานี่เป็นอย่งไรแล้วบุ๊บมาเปนขายอ้อยเขาก็ตัดนั้นสักสักเอาไปเช็ดสมมติว่าอ้อยขายบัวหอดเกณฑ์ที่ว่างไว้าได้ใช่เขาจะเป็นหนีเต้มเลยจะเป็นหนีมาต่อไปโอ้แต่ว่าเขาไล่เบื้องแรกว่าอยู่ในราบนี้มันต้องตกอยู่ในประมาณนี้ประมาณนี้เนาะโอ้ โดยโดยทำไว้พี่น้องไอ้ถามเพื่อไว้เชิดอกอยากคู่พอเห็นคุณเจ้าปลูกหลายขนาดบ้านนี่งขงา้าวเมล็ดเบื้องนึ่งเนาะหมอปลูกมันนะ่ะก็เห็นไหมราคาอ้อยดีขึ้นอีกแล้วเหม็นบ่อา้าวเข้าวเมาล็ดเบื้องนี่บ่อยมันเขาปีหนึ่งปีสองเนี่ยราคาอ้อยดีปึ้งแล้บอกมันที่ยาลูกค,ค้าเขาเดิโอ้สกี้มันจีหอดฉบอตันละพันพันสองไม่ได้หอดได้มหอดดิอ่มันมีเป็นข้าวไรประเภทโอ้เนี่ยเนี่มันก็ดีขึ้นเพราะว่ามันมันตีตลาดเด็เดี๋ยวคนสีหันไปปลูกมันเบิดดิ กับพันมี้แบบบนนั้นมันกับลายเงาลายมุมเนาะคนบางคนโอ้ยตัดน้อยมาตัดยากมันแค่แนวฝ่อว่าคนหนาวรุดเนาะงัดขึ้นงัดขึ้นไปชนนะต่อมาบัดนี้พออ้อยหยิบตึ้งมมันปีนปักมันข้างมันข้างเนาะเย็นกงียดกันอยู่เนีมันกับอ้อยนี่เนาะหักดีไปยา่งกันว่ะมีมันนี่มออ้อยก็บทอยู่นี้ทีกดกันอยู่นี่แหละโอ้แม่นแม่นแม่นเม่นลูกค้าตายตัวเนาะ เอาดีค <dı> ือกันจงมีในเห็ดลายอย่างพี่้องเลยเนาะทำไม่ใช่หรอกเรื่องที mm ่ในอนาคตต่อไปแบอยักเป็นหนี้ได้ใช่ป่ะใช่โอ้ก็หับห้องเดี๋ยวมันมันว่าไงคือชมดนว่าราปลูกนี้ชัุนว่ะเอาได้สามสี่พันลิตาหรือว่าพันลกตเนี่เขาสี สามารถในเฮ้าเนี่ยเอาหลุดออกมาใส่โดยที่ว่ากระด้ากันแล้วใช้สอดด้ยระบบอ้อยเนาะเราอยากได้หลุดฟอดหลุดคูมูตานจะได้แเ้าก็บึงไร่ครับเฮ้าเข่าต่อปีเนี่ยมันได้อ้อยจากตันเขาไปปลดโรงงานที่เฮ้าปลูกนะสามารถว่าเจ้าสีสำาระได้บ่อนาะเขาสิตัดเอาดีเขาเขาเอาหลุดมาเลยแบบบริษัทจัดการให้เองด้วยเนาะเขานําเขามากเฮาาม่เตไปครับไปหลุดมาเลย ก็กระชานมี่ตมันแต่โตปีจบเขาสมมติไร้รถมาเนี่ยเขาจะไปทำจ้างทานอื่นได้ก็ได้เนะได้แต่ว่ารถอันนั้นตองตองมันผูกขาดกับบริษัทเพราะว่าหนึ่งมาหนึ่งเรียกบริษัทเจ้าตองไปเห็ุในเขาโอ้ถ้าว่างจากงันจะไปเหตุได้อันน่ะสมมติว่าคือเบสชนี่เบดยามปลูกจะยกกระดุดใะกระดูดแล้วบัตรโอ้แต่ว่าเรียกของเขาในเจ้าตรงนี้บ่ได้สัมมาซี่แต่ว่าในเรื่องการไทยนี่คือ อ่าเพิ่นเฮาไทยไทยชื่อแม่นบ่บ่แล้วเขาก็ไล่ให้คือกันได้โอ้ได้หนึ่งได้สองเขาก็ไล่ตามนั่นแหละพันโอ้เขาไปจ้างอยู่เด้ใช่เนาะเขาก็ไล่ไปตามนั่นแหละเขาไปลบกันอยู่พุ่นแหลยค่าจ้างนะลบคือกันว่าลบเสร็จกับนี่เฮาพร้อมแน่เสร็จไปลบกันหันแล้วโดยโดยโอ้เจ้าก็ได้ราคาอ้อยเจ้าขายมันคือหลุเจ้าไทยไปเจ้าไทยไล่บริษัทมันได้จักไล่จักไล่เจ้าชายจักดะาโอ้ก็ได้หันออกมาเลยโดยเจ้ได้เงินบริษัทบ่เอาไปใส่น้ํามันนี่กั สมุนน้ำมันบงเนาะจากบริษัทเคยเคยให้มาฮ้อเขาบ่มีเงินซื้อน้ำมันสมุนป่ะบริษัทอนุญาตแล้วเขาก็ไปหับเอาบริษัทน้ำบริษัทเขาหันมาใช้น okay. oh. ้ำม ah oh. you know you know. ันนะโดยโดยอ่าจิแงเลพี่น้องเนาะถามที่แต่คนเฮาเนาะกำบบถามกับโบหู้ว่าแต่ทางนั้นดีทางนี้ดีเนาะมันก็มันกับมีเหตุเลยผลเนาะแมนแ่นว่า ขัน,นวัดชีเห็ดยังแนวภูมิปัญญาบ่อใดอื <ừ> นมนี่ได้สำเนียงมืออีกอะไรอีกสำเนึงมือนี่แล,ล้ว,ลวแล้วมือนี่ลลงให้ึกแล้วแล้วเนาะไอ้สิ่งเนาะมาไล่นี่นหากกรได้มือเดียวเห่อเจ้าว่าบอกกระได้มือเดียวได้มือเดียวมือมือก่อนนะกระต้อนใบมือนี่กระชำว่าอยากเห็นแล้วเนาะโอ้มามาบวกกันบ่เออไม่บวกกันตามกันไม่ได้พูดแบบนั่นเลยพูดแบบ เหมนนั่งลายกุ้นะนี่วลยกัต่อห้องก็ได้คากับบริขุนีบากับพักคอนพักคอนนีพี่้องเลยเนาะบรพนว่าคาบเมาเห็ดนะเมาเห็ดนะมาลายแล้วมีแต่มือเดียวไวอยู่ไอยู่มือเดียวกัถือว่าถือว่าบริขุตลอดว่าัชาควาหมายเหนื่อยเศาแมนอยู่เนาะเ้ <laughs> <architecturaludo> à, nha, <laughs> à, ở nó để chụp kịp con đấy, phi đồng ấy, nó, nào no, để đây chụp con với chụp nó, rồi, nó, ô, tôi, mượn phi đồng ấy, mượn bạn đi <cười> <cười> deh, ah, pialangui, kisibaman ini deh, sander, alhamdulillah, jadi, tidak kering, bersikur, sukun deh, pialang deh, senang, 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 pialangui.